ในช่วงสิ้นปีแบบนี้นะคะ แน่นอนว่าจะต้องมีการตั้งฉายาให้กับเหล่าศิลปินขึ้นนะคะ โดยสมาคมนักข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทย ส่วนจะมีใครได้รับฉายาอะไรบ้างนะคะ ไปติดตามกันเลยค่ะ
และแล้วในห้วงเวลาที่ใกล้จะสิ้นปีก็จะมีเหล่าศิลปินดาราที่เด็ดดวงถูกตั้งฉายาเหมือนกับทุกๆปีที่ผ่านมาค่ะและสำหรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นี้เหล่าคนบันเทิงก็หนีไม่พ้นที่จะต้องถูกตั้งฉายาโดยในปีนี้โผของสมาคมนักข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทยก็มีการตั้งฉายาดาราประจำปีนี้ไปแล้วแต่จะเป็นใครบ้างต้องไปชมกันเลยค่ะ เริ่มกันที่ดาราสาวพลอยเชอร์มานบุญยศักดิ์กับฉายานางฟ้ามาเฟียที่ชีออกมาโต้แบบเด็ดดานกับสาวไดไดอาน่ากับประเด็นที่ว่าแฉสาวไดแถมยังแอบหยอดความสัมพันธ์กับหนุ่มต้าสุดที่รักของสาวพลอยนั่นเองงานนี้สาวสวยแบบเธอต้องได้ฉายานี้ไปเลยค่ะ ต่อกันด้วยคู่กรณีของเธอนั้นก็คือสาวไดไดอาน่าที่เจ้าตัวเคยออกมาแก้ข่าวว่าไม่ได้เกาเหลากับสาวพลอยแบบแบ๊วๆต่อหน้าสื่อเลยได้ฉายานี้ไปว่าหมวยแอปแตกค่ะ ต่อกันด้วยไม้สาวเนื้อหอมอย่างสาวมาช่าวัฒนาพานิชกับฉายาซุปเบอรี่ที่ดูแล้วยังไงยังไงการออกมาแถลงข่าวรักร้างของเธอและหนุ่มกฤษดูเหมือนจะมีการตระเตรียมกุเรื่องกันออกมาแถลงเลยได้ฉายาซุปเบอรี่ไปครองค่ะ ส่วนหนุ่มกฤษแน่นอนว่ามีข่าวหยิบยืมเงินแฟนเก่าทั้งคนอย่างสาวสุยพรณภาก็ยังไม่คืนล่าสุดเพิ่งจะเลิกกับสาวมาชาก็ยังติดหนี้อีกเป็นล้านงานนี้เลยหนีไม่พ้นฉายาปลิงปากหวานค่ะ และสาวเอ้ยคุณแม่ single mom แรงแห่งปีต้องยกให้เธอคนนี้แอนนี่บรูคกับฉายาไม้ ดี เอ็น เอ ค่ะ แต่ที่ว่าแอนนี่บรูคเป็นไม้ก็เพราะว่าฝ่ายชายไม่ได้ยอมรับว่าเป็นพระบิดาของน้องทีคายุนั่นก็คือซุปตาขาร่วงอย่างฟิล์มรัฐภูมิก็เลยได้ฉายาเป็นพ่อฟิล์มชึกๆค่ะ มีอีกคนที่ฉาวไม่แพ้กันกับเรื่องสามีของเธอก็คือสามีของฉันนะจ๊ะนายจ๋ากับสาวตาแขกพิงกี้สาวิกากับฉายาที่ว่าสารีลี้รักไม่ต้องบอกว่าเธอลี้ลับหายเข้ากลีบเมฆไปด้วยสาเหตุอะไรก็รู้ๆกันอยู่แล้วถ้าพูดไปมันจะยาวมากเลยแหละค่ะ และขึ้นชื่อว่าเป็นภรรยาหลวงก็มักจะยอมไม่ได้หากสามีจะไปมีบ้านเล็กบ้านน้อยที่ทำให้ภรรเมียต้องละเหี่ยใจอย่างสาวธัญเรศรามนรงค์กับกรณีข่าวรักเราสองสามคนเป็กธัญญาพิงกี้ซึ่งสาวธัญญาก็เลยได้ฉายาเมียหลวงลวงสังหารที่เจ้าตัวงัดเอาคลิปออกมาแฉสาวตาแข็งนั้นว่าแย่งสามีไปจริงๆค่ะ ข้ามมายังพระเอกผิวสีจากที่ราบสูงกันบ้างค่ะอย่างเวียร์ศุกลวัฒน์ซึ่งหลังจากที่เริ่มเห็นข่าวคราวเอ้ยไม่ใช่สิคะข่าวคราวของพระเอกขี้เมาและเหวี่ยงเอาไปเลยกับฉายานี้กวนมึนเมาค่ะ และสุดท้ายกลับมายังวิกน้อยสีของพระเอกจากที่ราบสูงเช่นเวียร์ศุกลวัฒน์เช่นกันนามว่าแบรี่ณเดชน์คุกิมิยะที่เล่นละครไปไม่ทันจะข้ามปีก็ดังอย่างกับจุดพลุหลายพันนัดยิงขึ้นฟ้าเลยทีเดียวและดูท่าทีแล้วไม่มีวี่แววจะเป็นดาราขาลงเลยละค่ะเอาไปเลยค่ะฉายาซุปตาพันข้าวเหนียวค่ะ